สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง thotsanon ครับ วันนี้เราจะไปขับรถ off-road ครับทุกคนเราจะไปทุกที่ที่ไม่มีทางครับทุกคน นี่แบบนี้ และตอนนี้ เรามีรถฟรีมา1คัน นั่นก็คือคันนี้ เป็นรถกระบะเก่าๆคันหนึ่ง สามารถอ้าวเฮ้ยตัวทะลุ <laughs> เฮ้ยขึ้นกระบะไม่ได้ <laughs> เป็นรถกระบะที่ไม่สามารถขนของได้ครับไปเดี๋ยวเราไปขับกันดูนี่ไงเข้ามาแล้วดูดิอย่างแจ่มเฮ้ย เสียงเครื่องเท่อยู่นะขอดูภายในหน่อยดิ เฮ้ยมองภายในแบบนี้ได้ด้วยโอ้แต่ภายในสวยมากเลยดูดิมุมมองแบบคนขับของจริงอะ่ะเอ้ย แรงนะ ดูด้านนอกแบบนี้ดีกว่า เพื่อความเท่ แล้วเราก็ขับไปทุกที่ที่ไม่มีทาง แล้วอ๋อนี่ครับยิ่งขับเงินเราจะยิ่งขึ้น ขับไปเรื่อยๆเงินเราก็จะขึ้นเรื่อยๆมันจะบวกขึ้นบวกขึ้นแล้วเราก็สามารถนำเงินไปซื้อของได้นี่ไงลงข้างล่างดีกว่า เรามัน off-road ไงมันไม่ใช่ on road นี่ไงนี่ไง เครื่องแรงขึ้นเขาแม่งเลยดีไหมขึ้นเขาไปเลยดีกว่าไปดิไปดิไปดิ ถนนสนใจทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพลิกคว่ำก็พอเฮ้ยเฮ้ยสูงนะเฮ้ยเฮ้ยตกน้ำ ไอ้รถวิ่งบนน้ำได้ว่ะ ตรงนู้นเหมือนมีป้ายอยู่กลางน้ำนู่นน่ะ ถ้าอยากรู้ก็ลองดิเฮ้ยเหมือนตรงนี้จะเป็นทางพิเศษนะครับนี่ไงลูกศรมันบอกว่าให้ไปทางนี้ ไปดิ เอ้ย รถหรือเรือวันนี้ เอาเจ๋งว่ะ เอ้ยขับรถบนน้ำได้ด้วยอ่ะโอ้โหแล้วขับโคตรเร็วอ่ะ60 ไมล์ต่อชั่วโมงอ่ะ มันคือทางข้ามเกาะ โอ้โหเจ๋งไปเลยเฮ้ยเราขับตามป้ายนี้ไปเรื่อยๆมันจะไปเจออะไร นั่นสิ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหมือนจะเจออะไรไม่รู้ครับข้างหน้าเจอเพื่อนร่วมทางหรือเปล่าอะไรเนี่ยจอดดิ ดูดิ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 อะไรเอ่ย ปั๊มเหรอ แล้วตัวเราจมหิมะไปครึ่งตัว ในบ้านมีอะไรไหม โอ้โหถังน้ำมันเพียบเลย แต่ก็ไม่มีอะไร นี่ก็ถังเหมือนกันเฮ้ย อ้าวเราเติมน้ำมันได้ครับขอเติมหน่อยดิ โอ้ยต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ ซื้อไป แล้วเราก็เอาอันนี้มาเติมรถใช่ไหม นี่ไงเติมน้ำมัน เรียบร้อย เติมแล้วอ้าวถังหายไปเลยทีนี้ แล้วไปเอาถังที่ไหนล่ะแล้วเกณฑ์น้ำมันอยู่ไหนอะ เนี่ยในนี้ไม่มีเกณฑ์น้ำมันบอกแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำมันเรามีไม่มีถ้าเราเติมทำไมวะข้างในมีป้ายต่อไปต่อเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามีเงินอยู่30,000แล้วนะ ลงก่อนลงก่อนลงก่อนมีเงินอยู่30,000แล้วตอนนี้เราซื้อรถอะไรได้มั่งอะ นี่ครับทุกคนเราได้รถบรรทุกมา ไปไปสิ ไหนอะเฮ้ย เฮ้ยได้รถบรรทุกมาโอ้โหโคตรเท่ดูดิ แต่หน้าสั้นไปหน่อยนะ หน้ามันทู่ๆยังไงไม่รู้อะ แต่ขอดูภายในรถหน่อยดิเหมือนกันไหม อียังเจ๋งอะดูดิเปิดประตูได้ด้วยนะเอ้ย เปิดประตูขับไปเลยดิ นี่ไง เท่ทุกอย่าง <laughs> มีหูโอ้โหแต่รถไม่แรงเลยว่ะเฮ้ยแรงอยู่แรงอยู่ โอ้โหแล้วควัน มองไม่เห็นอะควันโคตรดำใช้น้ำมันอะไรวะเนี่ยรถจะพังปะเนี่ยทำไมควันมันดำขนาดนี้แสดงว่าเราสามารถลากพ่วงได้ดิครับแบบนี้ เพราะด้านหลังมันมีพ่วงอยู่ตรงนี้เห็นไหม โอ้ยรถนี้ไม่แรงเลยอะ รถที่แรงกว่านี้เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์ เฮ้ยเราซื้อมอเตอร์ไซค์ได้นะ มาครับ เราขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่าครับเฮ้ยดู <laughs> เฮ้ยจะถอยไปไหนล่ะ เฮ้ยเป็นมอเตอร์คอร์สอะมอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์สครับ ไป ดูที่จะวิ่งเลย60ไหมโอ้โหวิ่งได้แค่50 <laughs> อะไรวะเนี่ย ทำไมมอเตอร์ไซค์มันคันเล็กแค่นี้เองอะ โอ้โหแล้วเราขี่ไปไหนก็ยังไม่รู้ครับตอนนี้ขี่ไปเรื่อยลูกศรมันให้ไปแล้วก็ไปอ่ะ เฮ้ยข้างหน้าเหมือนเจอหมู่บ้านครับโอ้โห ในที่สุดแล้วก็มาถึง มันคืออะไรไม่รู้อุ้ยมีเครื่องบินด้วยเหรอ ขี่ได้ไหมอ่ะอยากขี่เครื่องบินจังเลยเอาลำสีเหลืองก็แล้วกัน เฮ้ย ตรงนี้ทำไมหิมะมันลึกจังอะเราเดินไม่ได้เลย ผมเดินไม่ขึ้นเลย โอเคขึ้นมาบนเครื่องบินนี้ ขอขับหน่อยครับ ขับยังไงอะขับไม่ได้เหรอ โอ้เสียดายมากเลยจอดโชว์เฉยอะไรวะ แล้วข้างในนี้เหมือนจะเป็นสถานีอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ซึ่งผมจะต้องสำรวจมันก่อน ตรงนี้น่าจะเป็นถังเก็บน้ำมันนั่นแหละถูกต้อง อันนี้เป็นบ้านเฮ้ยเคาะประตูเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนผมจะได้บ้านเหรออยู่ดีกดปุ๊บของเข้ามาเลย เปิดทีวีดูหน่อยสิ เปิดได้ไหม เปิดทีวีไม่ได้แต่นั่งโซฟาได้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจโอ้ข้างในมีเตียงนอนได้ไหมอี นอนได้ด้วยอ่ะ Good night จะนอนทำไมวะเนี่ย ยังไม่มืดเลย อันนี้เป็นห้องน้ำ โอ้ยเจ๋งจริงๆ <laughs> แวะถ่ายหนักสักหน่อยนะครับพอดีว่าท้องไส้มันปั่นป่วนอะ ไม่ต้องแอบดูกันนะไปเถอะเสร็จแล้วกดน้ำก็ไม่ได้ ตรงนี้มีอะไรอีกมีบ้านอีกหลังนึง ซึ่งถ้าเราจะเข้าก็ต้องกดเหมือนเมื่อกี้เหมือนเดิมใช่ไหม เรียกร้องคุณมีบ้านอยู่แล้วอ๋อแสดงว่าบ้านนี้กลายเป็นบ้านผมไปเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็ไม่สามารถเข้าบ้านหลังอื่นได้อีกต่อไป โอ้โหลงเงี้ยบ้านหลังนี้ดีกว่ารังมันเยอะดี ของน่าจะเยอะอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มีรถถัง ขอขับได้ไหมอ่ะ เฮ้ย มีรถถังด้วยอ่ะ แต่ไปไม่ได้อ่ะ ดูดิ ผมขับมันไม่ได้ครับ เฮ้ย ตรงนู้นมันเป็นโดมๆครับทุกคน ผมขอเข้าไปดูหน่อย มีประตูให้เข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ เป็นบ้านเหรอ ไม่ใช่อ่ะ ไม่มีประตูอ่ะ มันสร้างไว้ทำอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวขอกลับไปในเมืองก่อน แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนรถอีกทีนึง เอาละครับทุกคน ตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่ในเมืองแล้วครับผม เดี๋ยวไปสำรวจในเมืองนี้ต่อว่ามันมีอะไรที่มันเจ๋งๆ ให้เราเล่นอีกไหมเนี่ย เฮ้ย เหมือนผมจะรับงานได้ด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยว นี่ไง เขาบอกส่งมอบท่อนไม้ไปที่โรงงาน ได้คะแนน 400 ได้เงิน 9,000 อุ้ย จัดสิครับ อุ้ย มีรับงานด้วยอ่ะ เจ๋งเลย คุณต้องการ 400 จุดเพิ่มเติม นี่ผมต้องมาทำงานเพื่อเขาเรียกว่า เก็บพอร์ตอะ สร้างพอร์ตตัวเอง เฮ้ย การจัดส่งดิ นี่ไง เขาบอกว่าสิ่งสกปรกไปยังบึง เคลื่อนย้าย งานนี้ผมสามารถทำได้ เอ้ย แบบนี้เจ๋งอะ คุณจะต้องอยู่ในยานพาหนะเพื่อเริ่มงาน เราจะต้องเอารถออกมาก่อน นี่ไงรถ เอารถออกมาตรงนี้ ปั๊บ ของเราเป็นสีน้ำเงิน ยังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น รอก่อน เดี๋ยวขอเอาพ่วงออกมาก่อน เราต้องเอาพ่วงออกมา รถพ่วงนี่ไง จะต้องเป็น ที่มันใช้ขนสิ่งปฏิกูลก็คือกระบะ นี่ไง มา นี่ไง มันไม่ง่ายอย่างที่เราคิด นี่ไง โอเค ต่อพ่วงได้แล้วครับ อ๋อ นั่นไง เพื่อนเราก็เอาขนสิ่งปฏิกูลไปแล้ว โอเค ขนเลย เต็ม ปั๊บ โอ้โห สิ่งปฏิกูลเต็มนี่เลย ไปส่งมอบทั้งหมด 11 ที่ ไป นี่ไง มีสีเขียวบอกเราอยู่ โอ้โห รถไหวไหมเนี่ย อย่างหนักอะไป อ๋อ จะต้องผ่านทั้งหมด 11 จุด เป็นจุดเขาเรียกว่าจุด checkpoint ไปแล้วครับ นำสิ่งปฏิกูลไปส่ง ดูภายในรถดิเปื้อนไหมภายในรถยังสะอาดเหมาะเหม็งอยู่ โอ้ดูในนี้เหมือนขับของจริงเลยอ่ะ เอ้ยเลย ถอยยากไหมเนี่ย ถอยมันจะตรงไหมตรงไหม เออไม่ตรงเหมือนกันนะ เบี้ยวอยู่นะ โอ้โห เพื่อนเราไปอย่างรวดเร็ว อย่าชนต้นไม้ ไปครับ เพื่อนเราไปเร็วมาก ตอนนี้6จุดแล้วครับ ขาดอีก5จุด นี่ไง โอ้โห วิ่งส่งกันใหญ่เลย เอ้ย ไม่ชนกันด้วย ไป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  <laughs> เออ9แล้ว เจ๋งอะมีงานให้ทำอย่างเงี้ย โอ้ นี่ไง จุดทิ้ง จุดทิ้ง รอ เรากำลังทิ้งอยู่ครับ รีบทิ้งเร็วเพื่อนเราจะได้ทิ้งมั่ง ทิ้งเสร็จแล้วไม่ออกด้วย ไปแล้วหายไปแล้ว <laughs> ทิ้งเสร็จแล้ววาร์ปไปเลย มาเราทิ้งมั่งเรียบร้อย มาทิ้งสิ่งปฏิกูลเฮ้ย เรียบร้อยครับได้ตังค์ไป800ได้คะแนนงานไป4คะแนนหุ้ยเจ๋งอ่ะ มีงานอื่นอีกไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ ส่งข้าวสาลีไปที่ฟาร์มไก่จัดสิครับ ส่งข้าวสาลีดีกว่าผมไม่อยากส่งสิ่งปฏิกูลแล้วมันเหม็นนี่ครับส่งข้าวสาลีไปที่ฟาร์มไก่ที่มีความสุขไปพร้อมแล้วโอ้โหดูรถเราเด รถไปจมขี้โคลนที่ไหนมาเนี่ยโอ้โห ไม่ใช่ทาง off-road ได้มันเป็นทาง off-road ครับ มันไม่ใช่ถนนดำแล้วตอนนี้มันไม่ใช่ on road แล้วแล้วรถเรามีแรงพอที่จะวิ่งไหม ขึ้นไป ไปครับข้ามทางรถไฟไป วิ่งอยู่บนถนนหิน พังหมดแล้วครับตับไตไส้พุงรถกระโดดขนาดนี้อ้าวขึ้นถนนแล้วเอ้ยข้าวจะหล่น ข้าวจะหล่นหรือเปล่าเนี่ย รอป้ายไปอันนึง <laughs> ตำรวจไม่เห็นไม่เป็นไร โอ้โหดูดิ ควันดำเมี่ยมเลยอะ ถึงแล้ว ฟาร์มแห่งความสุข ฟาร์มแห่งความสุขโอ้โห ฟาร์มแค่นี้เหรอ ให้ผมขนข้าวขนาดนี้ ไปขนไปข้างในนู้น ปั๊บปั๊บปั๊บทำอันนี้2งานก็จะได้งานใหม่ปะเนี่ย ปั๊บ ดูดขึ้นไปเลยดูดขึ้นไป เอาเลยว่ะส่งไม่ได้ถอย ขับเลยก็ไม่ได้นะ เรียบร้อย ได้6เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย12มีงานใหม่หรือยัง เลือกตำแหน่งงานส่งพิซซ่าได้ด้วยเหรอ ถ้าเราเป็นพนักงานส่งพิซซ่ามันจะเป็นยังไงเข้าร่วมดิ อุ้ย คน ผมมาอยู่ร้านพิซซ่าว่ะ อะไรวะเนี่ยขับรถอยู่ดี โอ้แล้วไม่มีใครสั่งพิซซ่าเลยอ่ะ อุ้ยโทรศัพท์มาแล้ว อุ้ยนี่ไง ชีสเริ่มเลยเพิ่มซอสเพิ่มชีส โอเคเพิ่มชีส แค่นี้ ได้แล้ว เฮ้ยโอ้โหตอนนี้ผมได้พิซซ่ามาแล้วครับโอ้โหเข้ามาเรื่อยๆเลย เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปทำก่อน เรียบร้อยครับตอนนี้เราได้พิซซ่ามาแล้ว แล้วเราก็เอาพิซซ่ามา โอ้ใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่อง ปั๊บ เรียบร้อยตอนนี้ผมได้พิซซ่ามาแล้วครับผมจะต้องเอาพิซซ่าไปส่งครับทุกคน ดูร้านอยู่นี่ แล้วไปยังไงอะ โอ้โหแล้วยังไกลอะ เฮ้ยต้องเลือกรถซะแล้วสิ รถที่เร็วที่สุดก็คงจะเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วนะ ผมพร้อมที่จะเอาพิซซ่าไปส่งแล้วครับ ไปแล้วจ้า <laughs> เป็นพนักงานพิซซ่าโคตรเจ๋งเลย เอ้ยไปทางนี้เปล่าวะ ไปทางไหนไม่รู้ เราไปขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์สสักอย่าง ไปทุกที่ที่ไม่มีทาง ไปทุกที่ลงน้ำอ้าวหายไปเลย อะไรวะรถมอเตอร์ไซค์ตกน้ำหายไปเลยเอามอเตอร์ไซค์มาใหม่ดิ ไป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 พิซซ่ามาแล้วครับนู่นไง เอ้ยเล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 ยตรงนู้นมันที่รับงานนี่ว่า โอ้โหโอ้โหตีโค้งซะ ตีโค้งซะ มาแล้วครับพิซซ่า พิซซ่ามาแล้วครับ อุ้ยได้ 2,000 นะ ได้18 job เลยนะ เฮ้ย พิซซ่างานดีว่ะสรุปแล้วอาชีพที่ได้เงินเยอะที่สุดที่ทำมาก็เป็นส่งพิซซ่าครับเอาเงินไปซื้อรถทำรถพ่วง ทำอาชีพไถนาทำอาชีพคนสวนเก็บขยะโอ้สนุกครับแบบนี้ใครสนใจจะเล่นแบบนี้ก็เชิญเข้ามาเล่นกันได้ครับขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ thotsanon ด้วยนะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ bye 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 bye